ผมจะขออนุญาตเชิญพี่พิสมัยขึ้นมานะครับแต่ก่อนพี่พิสมัยขึ้นมาเนี่ย ผมขอรายงานอย่างนี้ก่อนคุณดำรงเนี่ยเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะฮะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกนะครับ วันก่อนจับกลับจากพระนครศรีอยุธยามา ก็มีอาการไม่ค่อยสบายตัวก็เลยเข้าโรงพยาบาล
อ๋อเดี๋ยวคุณแจ็คที่เราคุยกันเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมที่พี่ล้อบอกว่าอยู่กรุงศรีอยู่อยุธยาแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นท้องมีอาการแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็วินิจฉัยกันในนี้เลยในห้องเนี้ยหลายคนก็บอกอาจจะเป็นกรดไหลย้อนหลายคนก็บอกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
คือ ตอนแรกพอเข้าโรงพยาบาลที่ประชาชื่นเนี่ย ก็ความดัน190ตัวบนนะครับ พออยู่กับคุณหมอสักพักความดันก็ลงเลยมาปกติเหลือประมาณสัก120อะไรพวกนี้ครับพี่ตะหลังจากนั้นคุณบงกลับบ้านพอกลับบ้านแล้วเนี่ยพี่ตะ ก็วันรุ่งขึ้นก็ไปรามาธิบดีคุณหมอก็เช็ครายละเอียดทั้งหมดเข้า MRI ดูทุกอย่าง แล้วคุณหมอก็ผิดสังเกตคุณบงคือตาเหลืองและตัวเหลือง พอตาเหลืองและตัวเหลืองเนี่ยก็เลยเช็ค คุณดำรง รายละเอียดดูก็เจอนิ่วในถุงน้ำดีพี่ตะ พอเจอนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็เลย ทำการผ่าตัดนะฮะโดยให้คุณดำรงพักอยู่3วัน อดอาหาร แล้วก็ผ่าตัดเมื่อวานเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยเข้าผ่าตัดตอนประมาณสักเที่ยงครึ่ง
โอ้อดอาหาร3 วันเลยเหรอคุณแจ็ค
3 วันครับ
โอ้ อ๋อจะผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีอดอาหาร3 วันโอ้นี่เป็นความรู้ใหม่ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับ ก็ผ่าตัดตอนเที่ยงครึ่งเมื่อวานนะฮะ
อ่า อืม
ออกมาคุณเคขึ้นมาแล้วเชิญคุณเคดีกว่าพี่พิสมัยสวัสดีครับพี่พิสมัยครับ
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
ชัดเจนครับพี่พิสมัยว่าได้เลยครับ
อ๋อตะกี้ใหม่ไม่ได้ฟังเพราะว่ากำลังคุยอยู่กับคุณดำรงคุณกันดาอยู่ในห้องที่รามาโรงพยาบาลรามาธิบดีคุณหมอเพิ่งมาดูไปดูอาการตอนเช้าคุณดำรงสดใสดีค่ะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ <laughs> ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอาการของท่านก็โอเคสดใสขึ้นมากค่ะเมื่อวานขำจริงๆเลยออกมาจากห้องผ่าตัดเข้าไปตอนเที่ยงครึ่งใช่ไหมคะออกมาตอนเกือบ5 โมงเย็น พอมาถึงในห้องเสร็จพยาบาล
สัญญาณคุณไหมหายนะคะ
บอกว่าเมื่อไหร่ผมจะทานข้าวได้ครับคุณดำรงค่ะ พยาบาลหันมาบอก
อ๋อ
หิวข้าวแล้วเหรอคะคุณดำรงชู3 นิ้ว ไม่ใช่อะไรนะคะบอกผมอดข้าวมา3 วันแล้ว <laughs> ก็ยังพูดกับคุณกันดาว่าคงเป็นอาการที่บอกว่าร่างกายเกือบ แข็งแรงดีแล้วอยากรับประทานข้าวแล้วค่ะ <laughs> ค่ะก็เรียนท่านผู้ฟังว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะอาการสดใสแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่หมาย
พอดี แสดงว่าคุณไหมอยู่ที่โรงพยาบาลคุยไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมคะ
ได้นะคะเดี๋ยวไปเดินออกไปข้างนอกก็ได้
อ่าอ่า อ่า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 ค่ะอ่าค่ะ
ค่ะ สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
อ่า
เสียงมันค่อยใช่ไหมคะคุณตาขา
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะสักครู่ ระบบโรงพยาบาลนี้เขาก็ต้องมีกดปุ่มถึงจะออกไปได้ ไม่เหมือนในหนังฝรั่งนะคุณตาที่แบบใครจะเข้ามาก็เข้ามาได้อะ
อ๋อ
เข้ามาฉีดยา
คุณอรวรรณบอกว่าขอให้คุณดำรงแข็งแรงไวๆนะคะเป็นห่วงท่านค่ะอายุของคุณขอบค่ะค่ะเออเชิญค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ ทำแต่ดีมากๆเลยไหมเนี่ยคุ้นอยู่แต่กับ โรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะเพราะครั้งแรกที่เข้ามาเห็นวิธีการทำงานอะไรต่างๆของพยาบาลของรัฐนะคะก็พบว่าโอ้โหเครื่องไม้เครื่องมืออะไรสุดยอดเลยคุณตาขา ค่ะเสียงไหมพอได้ยินไหมคะ
ได้ยินชัดเจนครับพี่ไหมครับพูดได้เลยครับ
ฮัลโหล อ๋อค่ะค่ะค่ะดีค่ะดีค่ะ
พี่ไหมครับมีเพื่อนสมาชิกอยากทราบว่าทำไมคุณดำรงถึงเป็นนิ่วในถุงน้ำดีครับ
เออไหมยังไม่ทราบว่าเป็นนิ่วหรือเปล่าแต่เห็นว่าเมื่อวันก่อนที่ไปเช็คกับเครื่อง MRI เนี่ยนะคะก็พบว่ามีสิ่งสกปรกเยอะมาก อันนี้ฟังเป็นคำที่คุณณรงค์ไลน์มาบอกก่อนที่ไหมจะมานะคะบอกว่าคุณหมอพบว่ามีสิ่งสกปรกเยอะมากในถุงน้ำดีค่ะก็ไหมก็ไม่เข้าใจไอ้สิ่งนี้เรียกว่านิ่วหรือเปล่าคะไหมก็ไม่เข้าใจเรื่องการแพทย์เท่าไหร่แต่ก็ได้ตัดออกไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้
เดี๋ยวผมอธิบายบ้างไหมครับพี่หน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
ผมคือว่าผมก็เคยผ่าตัดgallbladder เขาเรียก gallbladder นะครับภาษาอังกฤษคือว่า
ค่ะ
หมอไม่ได้ให้รายละเอียดแต่ว่าตอนนั้นผมอยู่ที่ประเทศแองโกลาแล้วก็ผมมาที่บำรุงราษฎร์นะครับแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีทีนี้ตอนที่เขาทำอัลตราซาวเหมือนอัลตราซาวช่องท้องเนี่ย หมอเขาก็สังเกตว่าที่ถุงน้ำดีของผมเนี่ยมันมีจุดเล็กๆเยอะ เขาก็เลยขอเข้าเขาก็บอกว่าเขาก็แนะนำนะครับซึ่งผมอะ
อืม
ภรรยาผมก็สังเกตมานานแล้วเขาบอกเอ๊ะทำไมพี่ตัวเหลืองๆเป็นปีแล้วนะแต่ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรนะครับ
โอ้ งั้น
ครับ
เหมือนกันเลยค่ะคุณหมอบอกว่าคุณดำรงตาเหลืองตอนแรกยังไม่มีอาการอะไรเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ ครับ
เจ็บช่องท้องด้านขวาไอ้ช่วงที่ไหมขับรถมาจากให้คุณดำรงจากที่อยุธยามาเนี่ยคุณดำรงก็ถามในรถตอนนั้นแกอึดอัดนะแกก็บอกว่าเอ๊ะหัวใจคนเรานี่มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ยแกก็ถามขำๆไหมก็บอกเออพี่ยังมีอารมณ์ขันนะ
ครับ ครับพี่ไหม
หัวใจมันก็ต้องอยู่ซ้ายสิเอ๊ะนี่มันเจ็บข้างขวาตรงกับที่คุณปุ๊บอกนี่เลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับพี่หมายคือว่าจริงๆแล้วเราบางทีเราไม่รู้ตัวหรอกนะแต่ว่าพอดีว่าผมเนี่ย ผมตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะส่องไออะไรนะไอปกติเขาจะตรวจช่องท้องนะครับก็คือจะเป็นเหมือนตรวจอัลตราซาวด์ของที่ผู้หญิงท้องเลยนะครับแล้วก็พอเจอเนี่ยหมอก็แนะนำว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณอยู่แองโกลาเนี่ยคุณผ่าดีกว่าไหมเพราะว่าประเทศนั้นมันการแพทย์ไม่ค่อยดี
อ๋อค่ะ
<laughs> ผมก็เลยลางานไปบอก
อ๋อ
work from Bangkok ไปเดือนหนึ่งบอกนายนายก็บอกเอ้ยถ้างั้นผ่าไปพอผ่าไปออกเนี่ยฮะหมอก็เอาชิ้นเนื้อออกมาให้ดูข้างในเนี่ยมันเป็นจุดเหลืองจุดหรือสีเหลืองๆเต็มไปหมดเลยแต่หมอบอกว่าผมเข้าใจว่าอาการพี่ดำรงน่าจะเป็นนิ่วแล้ว นะฮะของผมเนี่ยยังไม่เป็น
โอ้โอ้ค่ะน่าจะใช่ค่ะ
แต่ว่าจะบอกพี่หมา
อืม
ถ้าผมเดาไม่ผิดหมอเขาจะใช้วิธีการเจาะช่องใช่ไหมฮะเขาไม่ได้ผ่าหรอกเขาจะเจาะ แล้วก็เสียบ
ใช่ค่ะเจาะช่องค่ะใช่ค่ะ
อ่า สบายมากพี่อันนี้บอกพี่ดำรงได้เลยเพราะว่าแต่ว่าหลังจากที่เกิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะคุยพี่ดำรงอีกทีหนึ่งก็คือว่าจะท้องเสียบ่อยนะฮะเพราะว่าคือต่อไปเนี้ยเราจะกินอะไรมากๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า
อ๋อค่ะ อืม
ไอ้น้ำดีเนี่ยมันเป็นตัวที่จะออกน้ำย่อยทีนี้พอมันไม่มีตัวกรองที่จะออกน้ำย่อยเนี่ยน้ำย่อยจะออกมา มากเกินปกตินะครับอย่างผมเนี่ย
อืม
จะถ่ายบ่อยมากเหมือนกับว่าพอกินเสร็จปุ๊บจะถ่ายเป็นน้ำบ่อยมากครับก็มีอาการแค่นี้แต่ที่เหลือสบายชีวิตปกติครับไม่มีปัญหาครับ
<laughs> คุณผู้บอกดื่มไวน์ได้ปกติ
สบายมากครับไม่ต้องห่วงครับบอกพี่ดำรงได้
สำหรับท่านใดที่มีความรู้เรื่องการแพทย์นะคะหมายมีข้อสงสัยว่าเมื่อเราตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วเนี่ยถุงน้ำดีเนี่ย ปล่อยน้ำดีมาเพื่อช่วย ย่อยไขมันในลำไส้ใหญ่เท่าที่ทราบลำไส้ใหญ่หรือลำไส้เล็กไม่ทราบเหมือนกันเมื่อไม่มีแล้วเนี่ยเราจะต้องทานอะไรทดแทนบางท่านก็บอกว่าหลังอาหารต้องดื่มกาแฟดำหมายต้องไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงก็
ครับ ครับ
ขอเรียนถามนะคะเป็นความรู้ถ้าเกิดท่านใดทราบ
เอาจากชีวิตผมเลยนะพี่นะว่าก็คือว่าสิ่งแรกที่หมอห้ามเลยเนี่ยแต่ผมก็ยังกินอยู่นะไม่มีปัญหาอย่างข้าวขาหมูเนี่ยนะครับก็คือว่า อันนี้ผมสังเกตอาการตัวเองอันนี้จริงๆนะจากตัวจริง เวลาที่กินมันเยอะๆเนี่ยมันจะแน่นหน้าอกสำหรับผมนะจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหลังจากผ่าไอตัวถุงน้ำดีไปแล้วนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือเป็นข้ออ้างให้เราสุขภาพดีขึ้นเราก็จะกลัวครับพี่หมายผมก็จะเลิกทานมันไป
อืม
อย่างนี้ก็คุณดำรงก็กินข้าวขางัวไม่ได้สิครับ
เยอะขึ้น สงสัย <laughs> ซบที่อินโดเขาเรียกซบบุญตุ๊ดพี่หางวัว ก็
พี่แจ็คคะค่ะค่ะ
ครับ ไม่พี่หมายคือผมจะบอกว่าคือจากที่ผมเจอประสบการณ์ชีวิตจริงๆเนี่ยก็คือกินได้ปกติครับไม่มีอะไรเลยนะครับผมผ่ามา4-5
เชิญพี่ปุ๊ค่ะ
ปีแล้วไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่าถ้ากินเยอะเกินไปเนี่ยถุงน้ำดีเนี่ยครับมันจะเป็นตัวที่สมมติว่ามีไขมันมากเนี่ยมันจะออกน้ำถ้าไม่ผิดมันจะออกน้ำย่อยแล้วเนี่ยมากขึ้นปกติ นะครับ
อ๋อ
แต่พอไม่มีถุงน้ำดีแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพอมีของจะย่อยเนี่ยถุงน้ำดีมันก็จะออกมาเรื่อยๆมันจะไม่มีตัวกรองแล้วนะครับแต่ผมยืนยันพี่หมายว่าชีวิตผมหลังจากผ่า
อ๋อ
gallbladder มาแล้ว ผมไม่รู้สึกอะไรกับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเลยครับยืนยันครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ขออนุญาตยืนยัน
เป็นข่าวดี
ฝากเรียนคุณดำรงนะฮะเพื่อนรักผมเนี่ย
ค่ะพี่
อดีต CEO ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ดร.สราวุธเนี่ย มันไปผ่าถุงน้ำดีออกเนี่ยผมว่าต้องมี15-16 ปีมาแล้วนะฮะแล้วก็ทีแรกก็ตื่นเต้นเดี๋ยวชีวิตกูจะต้องเปลี่ยนไปกูไม่ไปกินข้าวขาหมูกับมึงแล้วเอ๊ะแล้วผมเห็นมันใช้ชีวิตปกติมาตลอดเลยครับ ก็ถามมันว่าเป็นอะไรก็เขาบอกนานๆก็มีท้องอืดบ้างมีอะไรบ้างแต่นี่คือเล่าเผื่อมาจากเพื่อนที่ใกล้ชิดและเราเห็นเข้ามาตลอด ไม่ได้เป็นการยืนยันทางการแพทย์นะครับอันนี้เสริมแล้วก็คุณแม่ก็ฝาก อวยพรให้ speedy recovery นะครับเพราะว่าเป็นแฟนรายการรอฟังอยู่ขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะพี่เดี๋ยวจะนำเรียนเลยค่ะเดี๋ยวใหม่กลับเข้าไปในห้องจะนำเรียนคุณดำรงเลยค่ะ